อยู่ centralworld มาเดินเล่นโซนเปิดใหม่ Comma and เดินไปเดินมาจะเอ๋เจอกับแบรนด์ knowwherestudio ของพี่โยโยธินพูนสำโรง เจอเสื้อ rare item หลายตัวที่น่าสนใจ ตัวนี้นะ เป็นเสื้อสกรีนจมของนักร้องสาวชาวไอซ์แลนด์บียอร์กปกอัลบั้มที่สอง โพสในคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ราคาเบาๆ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ตัวที่ สอง เป็นเสื้อแบรนด์ Stussy ผลิตในช่วงปี แปดสิบ จุดเด่นอยู่ที่ป้ายเสื้อคือไม่ใช่เป็นป้ายของแบรนด์ Stussy เนื่องจากเป็นเสื้อที่ผลิตในยุคแรกด้วยเงินทุนต่ำทำให้ Stussy ซื้อเสื้อสีพื้นจากบริษัทอื่นนำมาสกรีนลายเต็มโดยผลิตจำนวนน้อยทำให้กลายเป็นของหายากและมีราคาสูงถึง หนึ่งแสน บาท ตัวนี้นะฮะ ก็เป็นเสื้อวินเทจลาย tattoo ลายยอดฮิตของ Ozzy Osbourne นะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราคา สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ใครเป็นสาวกของคุณแม่มาดอนน่า ตัวนี้เลยจ้า เสื้อทัวร์ The Girlie Show ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ราคาเสื้อวินเทจก็เบาๆนะ เก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นบางส่วนนิวก็พามาส่องเสื้อวินเทจขึ้นห้างที่ Comma and ที่ centralworld ที่นี่ยังมีแบรนด์อื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ลองแวะมาได้ทุกคน ฝากกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้ว คลิปหน้าจะไปไหน ยังไงติดตาม บ๊ายบาย